ลาบเหนือเจ้าลาบเหนือตียายเขาส่งมาฮื้อนั่นแหละใส่เครื่องใส่พริกลาบ ใส่ผงชูรสลงไปแค่นั้น สูนลาบก่อนเด้อเจ้าเด้อ กลัวมันไม่เผ็ด แค่ใส่พริกเพิ่มอีกสักครึ่งซอง นี่แหละเจ้าลาบคนเหนือเหมาะขนาดจิ้นควาย กินเปิ่นต้านกวยสลากผ้าป่าป้อยหลวงขึ้นบ้านใหม่เฮียนใหม่แต่งงานลาบจีนนี่ขาดไปได้เลยเจ้านี่ ชิมก่อน ใส่เกลือลงไป มันบ่เผ็ด สองถุงเลย ใส่ผักลงไป เหมาะขนาดอืม ไข่มากดิบก็กินดิบเด้อ ใส่ลงไป สุดยอด สุดยอดของขี้เหล้า ก็คือลาบจีน ได้เหล้าขาวเห็ดสักโบกสุดยอด กินไม่หมดหรอกค่ะ แบ่ง แบ่ง แบ่งให้ตาไป อืม อืม ไปโหลด อืม แบ่งให้ตาไปกินที่บ้าน หน่อย
เรียบร้อย
ให้ตาชิมดูก่อนนะ
ไปตามไป
เออ
มันเป็นแบบเหนือเหนือเด้อ
เออ เอาเอาโอ้ขอบคุณเลยขอบคุณเลยดิ
ยังไงก็เอาไปปรุงเอาไปปรุงดีกว่าครับไปไปเอาไปก่อนยังไม่เฮ็ดไปก่อนเออ
แต่ก็พอดีแหละ ไม่เค็มไม่จางอะไรก็ใส่ไปเลย
เออเอาเลย ไปรถไปกินขาเลยมูนี่นี่
ครับ
กินข้าว เราก็ไปกินข้าว
นั่งกินข้างนอกไหม
ฮะ
นั่งกินข้างนอกไหม
<laughs> แล้วแต่ เอาจะมากินข้างนอกก็ตามใจ อ่ะ ได้บรรยากาศหน่อยกินข้าว ของลำเมืองเหนือ ลาบจีนควาย ควายก็ว่า งัวก็บ่ฮู้ยายเพ็ง ซื้อมาฮื้อมามากินข้าวด้วยกันเจ้า
เยี่ยม
เหมาะอะไร พริกสองถุง
แซ่บ
<laughs> แต่
มาครับ กินข้าว
แหนม เมื่อวานกินแหนมไหม
สามห่อสี่ห่อ
อืมแหนมก็เหมาะ หอม หอมกระเทียม อืม เหมาะ นี่จิ้มแล้ว จิ้มจากในครัวมาแล้ว อาหารเหนือ
ตับ
แต่ไว้ใจได้เพราะว่า ยายเป้งอ่ะแกจะหู้จักร้านค้า แกไปกินเนื้อวัวแกกินแล้วแกเมาหัว แกต้องเสาะหาเนื้อควายแต้ๆนั่นแหละ แกก็แบ่งไว้
อืม
บอกซื้อแม่ซื้อมากิน แม่ก็แบ่งไว้กินเลยแม่ไม่ต้องส่งมาหมด ตาจะติดใจนะ
อืม
ผมไม่เคยกิน ตาตาไม่เคยกินรสนี้เนาะแกเคยกินแต่แบบอีสานเนาะ น้องนนท์จะเอามากินเจ้าแม่ก็ครับ ยกมามาเดี๋ยวแม่ป้อนมาเลย นั่งกินคนเดียวนั่งเฝ้าเขา เฝ้าเขา นะ ไข่เค็มไปนิดนึงแล้วเนี่ย แหนมเนี่ย
อย่างว่าพอดีอยู่
อ่ะมันมีแตงกวาด้วยมาเอาเร็ว
แต่เนื้อมันสดจริงนะขนาด ยายส่งมาให้
คืนหนึ่ง
ตั้งข้ามคืนน่ะ ยังสดๆอยู่เลย
อืม ใส่ซุปใส่ซุปเปอร์แวร์มา
อืม
นี่อย่างนะลูกเอ้ยกินข้าวนั่งเฝ้าข้าวแม่ก็งงแต่เด้อ ไอ้ปลายมันเอาน่องมันอยู่นะ
อืม
มาหานะ เสียดายกาขนส่งสองร้อยสองร้อย เหมือนนี่ว่าจะอ่านให้ฟังแต่มันใส่พิษค่ะ หรือว่าไปถามแหมล่างแบบนี้อันนี้เครื่องในนี่สุกแล้วนะแต่ตับอ่ะไม่สุก
แล้วก็ไม่เช็คบิลตอนที่เขาเขียนให้
ก็ลืม แต่นั่งรถมา ให้น้องนนท์เช็คบิลให้ ถ้าน้องนนท์บอกแม่ว่า ทำไมเขาสามทำไมในบิลสีขาวหนึ่งแม่ก็บ่ได้รู้เท่าไหร่ แม่ก็จะโทรกลับไปบอก ทันอยู่ เขาอ้อมไก่เนาะแต่เขาเจาะอ้อมปุ่น การไฟฟ้า นี่เล่นใจ นี่ยังส่งเนาะ
อืม
ค่าบริการค่าส่งเนาะ เข้าใจอยู่แล้ว คือถ้าตลาดเช้าอ่ะต้องไปโน่น ออกแยกไปที่จะไปถึง ที เอ็ม บี ที่ ร้านหลังคา จะมีทุกอย่างเลยขายตั้งแต่ตีห้า
อะไร
ร้านผัก
เหรอ
ขายตั้งแต่ตีห้าจนถึงค่ำน่ะ มีทุกอย่างเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อปลา ลาบแบบนี้ถ้าเป็นเจ้าโพดกับยีปีแช่น้ำปลากับมะเขือส้ม
อืม
<laughs> หั่นเป็น เลื่อนๆ มะแคบหมูมากินแล้วลูก
พริกขี้หนูนะที่แกทำมาเนาะ พริกขี้หนูดองน้ำปลามา
อืม
มะเขือคืน
อืม ใช่ มันเข้ากันเนกับลาบ ควายลาบนี่นะ หมวกอยู่ในรถเก๋งก็มีเอามาใส่ได้ทำงาน
หน้าไหม้หมด
มีสายรัดคอก็ เอาเสื้อสิเนี่ยเสื้อตัวนั้นมันเป็นสี ชายมันอะ ตรงหน้าอกเนี่ยเป็นสีหมดเลยเสื้อน้องนนท์อะ มาใส่
ตัวไหน
ที่วางอยู่บนหน้าทีวีน่ะอืม
ไหนเมื่อวานก็ใส่ตัวนั้นแหละ
อืม
อืม
เอามาให้เสร็จ บ่ายจะได้ไปสั่งเมทัลชีส
หลังลอกหมด
นั่นแดด
แดดแรงมาก
ตาเป็นยังเป็นอย่างอ๋อ
อืม
อันนี้ก็ซุกแล้ว อืม กินกระแตง เอาจานมาเอาช้อนมา ก็จะขายซาวห้ากินกำไรห้าบาทเหมือนกับข้าวนี่นะ เหมือนยายเป็งเอามาขายกลับ จับยี่สิบ เอามาซิมก็ร้อยแปดสิบ มาขายซาวห้า วันนี้วันอะไร
วันอังคาร
วันอังคาร เลี่ยงการด่าวันนี้หมดเวลาพักผ่อนแล้ว
อืม
สี่วัน
พอแล้ว
ไปละอิ่มละ
อืมแล้ว
โอ้ตาย เหลือแต่เครื่องในให้แม่นี่แม่นี่ชอบกินเครื่องในเครื่องในนิ่มสุกแล้วนะ ดูพ่อหน่อยกิน แบบสูตรนี่สูตรมันนี่สูตรอาหารเหนือ ดาบ อืม เดี๋ยวจะลุยงานหลังคาต่อ บอกว่าเฮ้อ ติดข้าวเหล็กให้เสร็จ จะได้ไปสั่งเมทัลชีตตอนบ่าย มันเพิ่งจะแดดสองวันนี้เลยค่ะถ้ามันแดดทุกวันก็คงเสร็จไปแล้วขึ้นได้ขึ้นหลังคาไปแล้วใส่หลังคาไปแล้ว เดี๋ยวมันฝนตก ทำไม่ได้งานเชื่อมมันงานเชื่อมนี่ทำตอนฝนตกไม่ได้ไง เอาละค่ะ พอหน่อยกิน ยิ้มละหมดจานอันนี้ก็แกงของแม่นี่ แกงหวาย เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูด้วยเจ้าเด้อคอยติดตามกันตอนต่อไป ค่อยๆทำช่างมันมีแค่ ตาคนเดียวตาบ้านนู่น ช่วงนี้พ่อน้องนนท์หยุดงาน
งูไม่แอบอยู่
ฮะ
ถุงปูนพอดีเลย
ปูนหน้าบันไดนี่เหรอ
เนี่ยถุงปูนที่เอาวางเนี่ย
อืมตัวใหญ่ไหม
มันแวบมาดีนะไม่กัดเนี่ย
งู มันหน้าฝนไง มันตึงมาหน้านี่แหละ